สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะที่เข้ามารับชมจ้า วันนี้ Nada ก็พามาเที่ยวที่หมู่บ้านซันดัมนะคะ หมู่บ้านซันดัมจ้า เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ พี่น้องว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงค่ะ ซันดัมของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ดูตรงไหนก็เป็นแต่คูคลองนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง เป็นคลองน้ำเยอะมากค่ะ ไปหมู่บ้านไหนก็จะมีแต่คลองน้ำนะคะพี่น้องล้อมรอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะพี่น้อง ไปจ้า Nada จะพาเดินไปเที่ยวชมนะคะ ชมเมืองซันดัมนะคะพี่น้อง ไปจ้า ไปจ้าพี่น้อง Nada จะพาเดินไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นข้างหน้านะคะพี่น้อง ดีไซน์บ้านเขาหลังคาจะเป็นแหลมๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ผู้คนก็ปั่นจักรยานไปมาไปมาอะไรกันแบบนี้นะคะ รถยนต์ก็มีบ้างแต่ก็มีรถยนต์ไม่มากนะคะพี่น้อง เพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ผู้คนก็ชอบปั่นจักรยานอะไรแบบนี้นะจ๊ะ จะได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะพี่น้อง นี่นะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ อากาศไม่ร้อนมาก อากาศอุ่นๆจ้ะ เนี่ยจ้ะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นข้างหน้าจ้ะพี่น้อง เขาดีไซน์ได้สวยงามค่ะพี่น้องบ้านเมืองเขาค่ะ มองดูสะอาดจ้ะพี่น้อง สะอาดแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะพี่น้องเพราะว่าถนนหนทางเขาก็สุดยอดนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะพี่น้อง Nada กับป้าป้าก็ปั่นจักรยานมากันนะอากาศดีก็ปั่นจักรยานมานะคะ พี่น้องไปเมืองนู้นเมืองนี้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นรถนะคะวิ่งข้างล่างนะคะ พี่น้องเนี่ยจ้ะรถไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาปั่นจักรยานกันนะคะ พี่น้อง รถมีไม่มากค่ะ นี่ขนาดเป็นเมืองใหญ่นะคะ เมืองซันดัมมาจากพี่น้องรถก็ยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ นั่นนะคะ รถจักรยานนี่เยอะกว่ารถยนต์อีกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะปั่นจักรยานกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ Nada ก็จะพาไปดูนะคะว่าดีไซน์หมู่บ้านเขาเป็นยังไงค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ดีไซน์ได้สวยมากจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ มันเป็นตึกสูงนะคะ พี่น้องดูดีไซน์ก่อนนะคะ ดีไซน์สวยจ้ะ ผู้คนที่ว่ามาจากหลายประเทศก็จะมาที่เมืองนี้นะคะ พี่น้องเมืองซันดัมนะคะ จะมาถ่ายรูปกันอะไรกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ปีนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ พี่น้องตั้งแต่หลังโควิดเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนโควิดตอนที่ไม่มีโควิดนะคะโอ้คนเยอะมากค่ะที่นี้นะคะ Nada มานะคะ พี่น้องแทบไม่มีทางเดินนะคะ อันนี้เป็นถนนโล่งไปเลยนะคะ พี่น้องนั่นนะจ้าเนี่ยนะคะ Nada ก็จะพาเดินชมนะคะ เดินชมค่ะ ไปจ้าพี่น้อง อากาศก็ดีนะคะ ลมก็พัดปลิวนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อากาศไม่เย็นมากค่ะ พี่น้องไปจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง ตรงนู้นที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นหอนาฬิกานะคะ พี่น้องเป็นนาฬิกาจ้ะ นู่นนะจ้ะ Nada ก็ปั่นจักรยานมากันนะคะ ปั่นจักรยานมาเที่ยวจ้ะ มาประเทศเนเธอร์แลนด์เราต้องปั่นจักรยานนะคะ พี่น้อง ถ้าไม่ปั่นจักรยานเหมือนมาไม่ถึงประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะพี่น้อง นู่นนะคะผู้คนก็ปั่นจักรยานไปมาค่ะ พี่น้องนู่นนะคะ นี่นะคะ เขาดีไซน์ได้สวยมากค่ะ พี่น้อง นู่นนะจ๊ะ ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยทุกที่เลยนะคะ พี่น้องทุกประเทศเลยอะจ้ะ คนจะไม่มากจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไร Nada ก็ไม่เข้าใจนะคะ ก่อนที่ว่าจะเกิดโควิด คนเยอะมากค่ะพี่น้อง Nada ก็ให้ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอให้นะคะ พี่น้อง นี่นะจ๊ะ Nada ก็จะพาเดินไปชมนะคะ พี่น้อง ดีไซน์สวยมากจ้ะ เมืองซันดัมนะคะ เมืองซันดัมประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นู่นจะเป็นข้างล่างค่ะพี่น้อง อันนี้ Nada อยู่ชั้นบนนะคะ ยังไม่ได้ลงไปชั้นล่างจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ชั้นบนอยู่จ้ะ นี่นะคะดีไซน์นะคะพี่น้อง เมืองซันดัมนะคะ หมู่บ้านซันดัมจ้า นั่นนะคะ นั่นนะผู้คนน้อยค่ะพี่น้องผู้คนไม่เยอะจ้ะ สมัยก่อนที่ว่าจะเกิดโควิดนะคะพี่น้องคนเยอะมากๆเลยค่ะ คนจีนเยอะค่ะ ที่มาประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้อง หลากหลายประเทศนะคะ แต่พอหลังจากจบโควิดนะคะ โควิดไม่มีแล้วคนหายหมดค่ะ พี่น้อง น่าแปลกใจนะคะ Nadaก็แปลกใจค่ะ นั่นนะคะดีไซน์ได้สวยงามค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนตรงข้างๆนี้จะเป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำนะคะ พี่น้อง นั่นนะคะ เมืองซันดัมนะคะ พี่น้อง อันนู้นจะเป็นนาฬิกาจ้ะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้อง นั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะลงไปชั้นล่างนะคะ พี่น้อง ลงบันไดเลื่อนไปข้างล่างค่ะ นั่นนะคะ ป้าป้าเราก็เดินนำหน้าไปก่อนแล้วเด้อจ้ะ นี่เป็นชั้นล่างนะคะ เป็นชั้นล่างค่ะ เมื่อกี้ Nada อยู่ข้างบนนะคะ พี่น้อง อันนี้ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ พี่น้อง คลองน้ำจ้ะ คลองน้ำนี่จะไปรอบหมู่บ้านเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ พี่น้อง ก็เลยมีคลองน้ำเยอะอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ดีอย่างนะคะ พี่น้อง คนจนคนรวยนี่เสมอกันหมดนะจ๊ะพี่น้อง ปั่นจักรยานเหมือนกันหมดอะไรแบบนี้นะคะ เท่าเทียมกันหมดนะคะ ประเทศเขานะคะ เสื้อผ้าจ้า เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเยอะมากค่ะพี่น้อง เดินสบายเลยค่ะพี่น้องคนไม่เยอะนะคะ ถ้าว่าเมื่อก่อน 4-5 ปีที่ผ่านมาน่ะ เดินแทบไม่ได้นะคะพี่น้อง จะถ่ายรูปถ่ายอะไรนี่ก็ยากนะคะพี่น้อง ตอนนี้สบายเลยค่ะพี่น้องเดินถ่ายรูปถ่ายอะไรนะคะ พี่น้องสบายจ้า นี่นะคะ ก็จะมีสะพานเล็กๆข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง เขาดีไซน์ได้สวยนะคะ พี่น้องดีไซน์ได้สวยค่ะ ประเทศเขาค่ะ นี่นะคะ Nada ก็ชอบดอกไม้นะคะ ไปตรงไหนก็ไปต้องไปถ่ายกับดอกไม้ก่อนนะคะ พี่น้องคนชอบเนาะ นู้นนะคะ เป็นตึกสูงขึ้นไปนะคะ พี่น้อง อากาศกำลังดีเลยค่ะพี่น้อง อากาศดีมากๆค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยพอเดินไปก็จะมีสะพานนะคะ พี่น้องสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะจ๊ะนี่อะจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ เขาออกแบบดีไซน์ได้สวยนะจ๊ะพี่น้อง บ้านเมืองเขาเนาะสะอาดด้วยจ้ะพี่น้อง นั่นนะคะ เดินยาวไปนู่นนะคะพี่น้อง บ้านเมืองฝรั่งเด้อค่ะ ผู้คนก็จะมานั่งนะคะ พี่น้องนั่งมันมีแสงแดดอ่อนๆอะไรแบบนี้นะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวมากนะคะ ปกติ Nada จะใส่เสื้อแขนยาวนะคะ วันนี้ Nada ถอดเสื้อได้แสดงว่าไม่ร้อนไม่หนาวมากอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อากาศกำลังอุ่นๆนะคะ พี่น้อง เดินชมเมืองนะคะเดินชมเมืองซันดัมนะคะ พี่น้องหรือว่าหมู่บ้านซันดัมอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นู่นนะคะ ทางนู้นก็ขายของนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นอะไรแบบนี้เหมือนคนนะคะพี่น้องคนเหมือนรูปคนขี่ม้าอะไรแบบนี้นะคะ นั่นนะจ๊ะ ดีไซน์ไว้นะคะก็ดีไซน์ไว้อะจ้ะแล้วก็เหมือนคนปั้นรูปปั้นขี่ม้าอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ไปตรงไหนก็มีแต่เป็ดนะคะพี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็ดกับคลองน้ำนี่เยอะมากค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะพี่น้องร้านขายเสื้อผ้าจ้า นี่นะคะชมเมืองไปด้วยกันนะคะพี่น้อง เมืองซันดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นกตัวใหญ่มากค่ะพี่น้อง ผู้คนก็เดินถ่ายรูปกันนะคะพี่น้องเยอะเลยค่ะ คนถ่ายรูปนะคะเดินไปเดินมาถ่ายรูปกันนะคะพี่น้อง ไม่รู้คนมาจากประเทศไหนอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะไม่ใช่คนประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องส่วนมากคนที่อื่นนะคะ ประเทศอื่นอะไรแบบนี้มาเที่ยวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ Nada ก็ปีนเล่นปีนอะไรไปจ้ะพี่น้องวิวมันสวยนะคะ นี่นะจ้า ก็มานั่งถ่ายรูปกันนะคะพี่น้อง เดินเหนื่อยแล้วก็หยุดนั่งพักถ่ายรูปกันนะคะ นั่นนะคะ เขามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะพี่น้อง สวยมากค่ะเก้าอี้บ้านเขานะคะ นี่จ้าเราก็นั่งพักผ่อนไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อนะคะ นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้า อากาศดีดีค่ะพี่น้อง อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะพี่น้อง ป้าป้าก็หาวง่วงนอนแล้วค่ะแก เดินถ่ายรูปกันต่อนะคะพี่น้อง นี่นะคะ วิวมันสวยนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามจ้า คลิปนี้ Nada ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันต่อไปจ้า ขอบคุณนะคะ